UA อีกแล้วเหรอ มันต้องเจอกับ mage ลับผม มาจ้าครับผม mage นอก meta นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะหยิบมาจ้ามาต่อกรกับ UA ยังไงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับตัวของมาจ้าเนี่ยมันถูกหยิบมาเล่นน้อยมากๆนะครับพอๆกับเพต้าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงความเก่งเนี่ยมาจ้าเนี่ยเก่งกว่าเพต้าเยอะนะครับผมให้ความเก่งของมาจ้าเนี่ยพอๆกับโรลิออนเลยนะครับ ที่มีคนพิมพ์นะครับผมว่าแตกนะครับแล้วเหมือนประมาณว่าที่เอามาจ้ามาเจอกับยุ้ยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอามาสู้กับยุ้ยยังไงนะครับผมตอนนี้เพื่อนก็เลยไม่มั่นใจแหละมันก็ถูกต้องนะครับผมด้วยความที่ มาจ้าเนี่ยคนแทบจะไม่หยิบมาเล่นเลย มันไม่เป็นที่นิยมเลยนะครับผมก็ดูจาก pick rate ในอัตราการเลือกฮีโร่ได้คือต่ำมากๆนะครับ ก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมเพื่อนร่วมทีมเนี่ยถึงไม่มั่นใจในตัวของมาจ้านะครับ แต่ผมเนี่ยก็มีวิธีเล่นของผมนะครับที่จะเอามาสู้กับ UA นะครับผมตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เลือกฮีโร่กันมาครบแล้วนะครับเรามาดูหน้า draft กันสักนิดนึงนะครับผมจะแนะนำแบบนี้นะคือเราควรจะดูหน้า draft ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับเวลาที่เราเข้าไปเล่นในตัวเกมจริงเนี่ยเราจะได้เล่นได้อย่างถูกต้องแล้วก็ออกของได้อย่างถูกต้องนะครับผมก็หน้า draft ในเกมนี้นะครับเราหยิบมาจ้าเพื่อจะมาทำให้ยูเล่นยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วฝั่งนู้นเนี่ยหยิบเป็นมอทอสแล้วก็โตโร่มาค่อนข้างเข้าทางเราเลยนะครับผมเพราะว่ามาจ้าเนี่ยมันเก็บ stack กับพวกแท้งง่ายนะครับผมมันจะทำให้มาจ้าเนี่ยพลังเวทเยอะนะครับส่วนไวโอเลตนะครับผมก็อย่าให้เขาเกิดจนเกินไปนะครับถ้าเกิดเขาเกิดมากๆเนี่ยอันนี้ก็รับมือยากอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับส่วนเพนเนี่ยเราไม่ได้แพ้ทางอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็เจาะของแท้งอยู่แล้วเพื่อจะมารับมือกับ UA นะครับส่วนเพนเนี่ยคือผลพลอยได้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูในตัวเกมนะครับว่าผมจะเล่นมาจ้าออกมายังไงนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับมาจ้า mage นอก meta นะครับผมที่จะมาเคาน์เตอร์ตัวใน meta อย่าง UA นะครับผม ก็เรามาพูดถึง skill ของมาจ้าก่อนละกันนะครับสำหรับ passive ของมาจ้าเนี่ยจะทำให้มาจ้าเนี่ยโจมตีเป็นเวทนะครับผม แล้วก็เอาไว้ใช้กับ skill 1เลยนะ passive ของมาจ้าก็คือถ้าเกิดเราใช้ skill 1โดน creep ก็จะได้มา1 stack นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ skill 1โดนฮีโร่ ก็จะได้มา3 stack เลยนะครับผมทุกๆ stack จะให้พลังโจมตีเวท เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บ stack ครบเต็มแบบเนี้ยพลังโจมตีเวทจะคูณ2นะครับสมมุติเราเก็บได้60มันก็จะเป็น120ประมาณนี้นะครับผมดูดิ skill 1ของเราแรงมากเลยนะครับ skill 1 skill 2แรงมากนะครับผมเดินยิงเดินยิงแบบนี้ไปได้เลยยูเอะสู้ไม่ได้นะครับผมนี่แหละที่ผมถึงหยิบมาจ้ามาแก้ทางนะครับผมแล้วมาจ้าเนี่ยมันเป็น mage ที่ออกของแท้งได้นะครับผมเราก็จะออกกันเวทเพื่อจะมาแก้ทางยูเอะนะครับแล้วเราก็มี skill 2เนี่ยที่เอาไว้ดูดเลือดด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราเจ็บเราก็แค่ดูดเลือดนะครับผม ยิ่งศัตรูเลือดยิ่งศัตรูจำนวนเยอะก็จะยิ่งดูดได้เยอะนะครับผม skill 1ของเราเนี่ยจะทำให้ slow ด้วยนะครับ skill 2เนี่ยจะปล่อยเป็นผีออกไปนะครับผมคนศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะโดนผีไปไล่กัดแล้วก็ฟื้นฟูเลือดตัวเรานะครับส่วน ulti เนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งนะครับผมพอ ulti หมดนะครับก็จะระเบิดใบนะครับผม มี CC ในตัวนะครับสำหรับตัวนี้ มันจะไม่ค่อยกลัวพวกตัวแทงเท่าไหร่นะสำหรับตัวของมาจ้า เพราะว่ามัน trade กับแทงได้สบายเลยนะครับผม ด้วย skill ต่างๆมันแรงไปทุก skill เลยนะครับแล้วมีดูดเลือดด้วยนะครับดูดิ ยิงสู้ก็ได้นะครับผมถอยมาครับแล้วก็ดูดเลือดครับดูดิดูดเลือดที500นะครับผม ดูดเลือดเยอะมากนะครับตรงนี้แล้วเรามี ulti ไงทุกคน กด skill 2กด ulti ครับผม ผีร้ายเข้ามากัดแล้วปล่อยด้วย skill 1แล้วก็กด skill 2 หนึ่งทีเก็บ kill ครับผม อ๋อเพนมาโหกำลังหล่อเท่เลยโดนเพนกูกำเนิดเฉย ก็ถือว่าได้โชว์นะครับผมมาจ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ ต่อกรกับพวกแท้งที่ดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้กลัวแท้งเท่าไหร่นะครับ ยูเอเนี่ยมันจะเก่งระยะไกลถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเล่นระยะกลางยูเอมันจะ skill ตัวเรายากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเดินจี้ยูเอเล่นในระยะ skill ของเราเห็นไหมระยะ skill 1เราเท่าไหร่เนี่ยก็เล่นเท่านั้นนะครับเดินไล่ตีไล่ตีไล่ตีไปเลยแต่ถ้าเกิดเราไปเล่นใกล้มากนะครับยูเอสามารถใช้ skill ระยะประชิดได้โดน damage เต็มเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอยูเอก็เล่นระยะกลางนะครับผมก็นี่แหละที่ผมหยิบมาจ้ามาจี้ยูเอนะครับ มอทอนี่เองได้ลึกเกินไปหรือเปล่า ตีไปตีไป กดผีครับผมตามไปครับแม่มันดีดไว้ทุกคนถ้าเกิดยูเอไม่ดีดนี่มอทอสไม่รอดแล้วนะเพราะว่า skill 1เราเนี่ย กูดำมาแล้วนะครับแล้วตอนที่เรากด ulti อยู่เนี่ยเราสามารถใช้ทั้ง skill 1แล้วก็ skill 2ได้เลยนะครับผม แล้วตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้เพจด้วยนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็เจาะกันเวทอยู่แล้วนะครับตรงนี้ผมไม่มี ulti นะครับอ้าวเดินมา skill ใส่เพนตายไปเลยนะครับผมไล่ตีธรรมดา จ่าย skill 1เข้าไปครับผม stack เต็มหลอดครับตรงนี้ โอเค ดูดเลือดกับ creep นะครับผมเห็นไหมไม่ได้เจ็บมากนะครับเจ็บมากก็ดูดเลือดกับ creep ครับ เขาพยายามที่จะ skill ใส่เราอย่างนั้นเดี๋ยวผมจี้ดิผมจี้แท้งผมจี้แท้งครับว่าแท้งไม่รอดครับผมตรงนี้ อาราบีแจนชนสวยอุ้ยนึกว่าชนสวยครับผม ชนไม่โดนนะครับเฮ้ย flick ใส่ผมเลยนะ อย่างนี้มันเอาสุดนะแล้วโดนนะฟิกอะฟิกแล้วก็โดนนะอุ้ยเพนมาครับ ปึ๊บหลบครับผม ไปแล้วเจอกัน ปั๊บไกลเลยแล้วกันนะครับผม ฝั่งแท้งไม่ให้เราเก็บ stack อีกแล้วนะครับผมเจอแท้งก็หวานเจี๊ยบครับผมทีเดียวครับ stack เต็มครับผม เพนเข้ามานะ นางผีร้ายแต่เจอผมผีกลับ กระสือตัวจริงอยู่นี่แล้ว นี่เนี่ยไล่ตีไปไม่ได้กลัวนะครับผมเพราะว่าดูดเลือดเยอะมากครับ ยิ่งถ้าเกิดเราได้ฟอสการ์ดหรือว่าได้ไกอาแล้วนะครับผมยิ่งชิลครับเจ็บมาก็ตอดกลับนะครับผม ใครเจ็บกว่ากันทุกคนก็ดูนะ <laughs> ผมคนเดียวที่ยืนค้ำอยู่สบาย เราจะถึงอยู่แล้วนะ ไม่รอเลยใช่ไหมที่บนก็เข้านะ เดินกับบนฮะดีนะที่มีมาหลอดอะไม่งั้นป้อมบนแตกนะ เดินแท็กได้ครับแต่ว่าต้องไวกว่านี้นะ มาละไวโอกด skill ไปไล่ตี ไล่ตี ไล่ตีธรรมดาแล้วมีเพื่อนมาชนตีไปครับตีธรรมดาแรงอยู่แล้วครับผมตีไปครับตีไปครับค่อยๆตีค่อยๆนวดครับผมกดกระสือมากดดูดเลือดตีเรียบร้อยครับผมเรานี่ยืนตั้งแต่ต้นจนจบไฟนะครับ ยืนยาวๆฮะตรงนี้ เป็นไงมาหลอดเพื่อน เราไม่ทำให้นายผิดหวังใช่ไหมล่ะมาจ้าเราน่ะ ต้นเกมมาหลอดเขาค่อนข้าง สิ้นหวังกับตัวผมอยู่นะ <laughs> แต่ผมก็ทำให้เขาเห็นนะครับว่า เราเนี่ยมันหยิบมาเล่นได้นะในเกมนี้ เว้ยอย่างนั้นนะ ไม่เจ็บเลยว่ะเพื่อน เจ็บมาก็แค่ดูดเลือดกลับ นั่นเอง ปึ๊บ ดูดเลือดเทีย200แล้วมีบวกกันนะครับผมตรงนี้ ผมเดินมาอยู่ครับ จ่าย skill 1เข้าไปไม่โดนเพนครับ ดูดเลือดมาทีละ600ครับผมกด ulti ครับผมหลบการโจมตีต่างๆ แล้วหายตัวมาแล้วกดดูดเลือดแล้วก็ตีครับผมเฮ้ยมันไม่ตายเว้ยทุกคนอันนี้ท่าสุดท่าเซียนมา ได้ไงต่อ หลอดมาปิดหลังอะเด ผมกลับก่อนนะเพราะว่าผมไม่ไหวละ โอเคเรามี item Frost Guard มาแล้ว item นี้จะทำให้เราเนี่ยบู๊ได้ดีขึ้นนะครับผม เพราะว่าเราจะได้ทั้งพลังเวทแล้วก็เอ้ยไม่สิได้ทั้งป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวทนะครับผมและใช้ดีกับมาจ้ามากเพราะว่า passive ของมาจ้าเนี่ยมันเพิ่มพลังเวทอยู่แล้วใช่ไหมล่ะส่วนไอ้ Frost Guard เนี่ยมันต้องการพลังเวท500นะครับมันถึงจะได้เกาะ200นะครับผมก็คือเล่นกับมาจ้าเนี่ยจริงออกชิ้นแรกก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าชิ้นแรกผมอยากได้อาโกนี่ก่อนนะครับผม เรารอไม่ได้ดิเพื่อนเพราะว่าคีมันจะตีป้อมนะขอโทษที ปีเจน ที่ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นเป็นไกอาเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า damage มันพอแล้วนะครับผมในตอนนี้นะมันแค่ต้องการยืนใน fight ให้ได้นานๆนะครับ ตัวมาจ้าเนี่ยยิ่งยืนใน fight นานๆยิ่งป่วนนะครับผมเพราะว่ามันมีดูดเลือดมันมี slow นะครับผม ยิ่งยืนนานก็ยิ่งดีครับโอเค เพื่อนให้ blue แล้วนะครับถ้ามี blue อย่างนี้ก็ spam skill มันเลยดิ ในเกมนี้ผมเลือกออกเป็นบูทไอ้นี่ด้วยนะบูทเจาะเวทนะครับผมแรงๆนะครับ ถ้าจริงๆแล้วเราจะเล่นเป็นบูทไอ้นี้ก็ได้นะบูทต้านสถานะก็ได้นะครับผม อุ้ย โอ้โหมาเพียบเลยทุกคนโอ้โห5ตัว ผมไม่รอดแล้วทุกคนบ๊ายบาย <laughs> มันมาทำอะไรกันวะเนี่ย เพื่อนกำลังเดินไปอยู่นะ เหมือนว่าเพื่อนจะบวกกันแล้วผมจะไปทันหรือเปล่าอ้าวมีรถมารับแท็กซี่มารับครับผม ไปฮะแท็กซี่อุ้ยแท็กซี่ชนขอบ เอาก่อนเลยตรงนี้ โซโล่ไม่รอดครับตามด้วยมอทอส มอทอสยังวิ่งหนีได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวมีไกอามาเรานี่ก็จะเริ่มแบบตายยากขึ้นแล้วนะตอนนี้ก็ตายยากแล้วนะ <laughs> เกาะกับพลังเวทเยอะมากนะครับไม่ใช่ เกาะกับต้านเวทนะครับผมเยอะมากนะ skill ไม่เบานะครับผมการออกของกันนะครับ skill ที900เลยนะ อุ้ย 1,200นะครับผมแตกเต็มนะครับไล่ skill ไปเรื่อยๆเอาแล้วไงต่อเพนมาเดมาดิเพนมา ผมยืนได้ทั้งวันจริงๆนะเอาจริงมาเด อุ้ยแต่ถ้าไวโอมาอย่างงี้ ก็ไม่ไหวอะดิโคตรแพ้ทางไวโอเลยนะ <laughs> เรานี่เป็นเหมือนตัว แท้งอีกตัวหนึ่งได้เลยนะเพราะว่าเราถึกมากๆนะเรายืนใน fight ได้นานมากๆไม่ใช่ mage ที่ตายไวอ่ะ เพื่อนไม่ไปหรอเพราะผมก็รอเพื่อนไป กะว่าจะนั่งรถไปด้วยซะหน่อยแต่ว่าเพื่อนไม่ไปครับตรงนี้ แต่ damage เข้าไปขอได้ไหมโอเคเพื่อนบอกไม่ให้คาเฟนี่เราต้องใช้ลด cooldown ไม่เป็นไรเพื่อน เราก็เข้าใจนายเสมอละตีป้อมได้ไหมล่ะสวย คลิปกลางกำลังจะเข้านะครับผม ถือว่าเกมนี้เรากดมาจ้ามาประสบความสำเร็จอยู่นะ ได้เล่นอยู่ครับ ได้เล่นอยู่ครับผมเก็บ stack ไปครับผม แล้วโถมเข้ามาอย่างนี้ผมชอบเลยโถมเข้ามาอย่างนี้คือผมชอบเลย มาดิครับจะไปไหน เละหมดครับ คือโถมเข้ามาอย่างนี้คือมาจ้ามันชอบตรงที่แบบมัน skill หนึ่งกวาดได้รัวๆ อันนี้คือเลือดเราไม่ลดเลยนะ <laughs> ดูดิ skill หนึ่งเข้าไป ดูดเลือดหน่อยเอามา900โอ้โหดูดเลือดแรงมาก900โอ้ชิวเลยอย่างนี้ อย่างนี้ชิวเลย ดูดเลือดที 1,300 <laughs> อย่างนี้ชิวเลย ดูดเลือดแรงจัดเลยนะ นี่ผมไม่อยากจะคิดภาพถ้าเกิดศัตรูแบบ ยืนกองกันเยอะๆแล้วผมได้ skill 2โดน5ตัวผมว่าเลือดผมเต็มหลอดเลยไหม <laughs> น่าจะตายยากมากตัวหนึ่งมาจ้า เหมือนว่ายิ่งโดนศัตรูก็จะยิ่งแรงเนาะ ไม่อะไรเนี่ย มันเป็นยังไง มันไหวหรือเข้ามาอย่างเงี้ย ใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยเพื่อน มาเรื่อยๆเลย มา ยืนแบบหน้าด้านแต่ต้องระวังไวโอนิดนึงนะผมไม่ค่อยชอบไวโอเท่าไหร่ ออกฟิกไปเอาไวโอมันกิ้งหลบว่ะโอเคไวโอตายอย่างงี้ผมก็ ฟินฮะไม่มีไวโอคนเดียวเนี่ยก็คือฟินเลย เข้าความเจ็บปวดเหลือเกินมาเข้ามาหน่อยเร็ว เดินอยู่ข้างนอกเลยว่ะทุกคน ต้องอ้อมนะต้องอ้อมนะ ไอ้หมอนี่ มาเพื่อนซัดกันหน่อยสิ อยู่เลือดทีละ1,200มาให้ปั๊มเลือดหน่อยเร็ว ปั๊มเลือดเข้าไป กดแปลงร่างเข้าไป ขอปั๊มเลือดหน่อยสิฟึบ ปั๊มปั๊ม 1,500ดูดเลือดโคตรโหด โอเคก็เก็บไป2ครับ ไม่ตายสักทีนะดูดิความโหดของมาจ้า <laughs> โหดมากนะครับผมถ้ากดมาใน draft ที่แบบ เราแก้ทางเขานะครับผมก็ GG นะครับเกมนี้ เราก็ไม่ทำให้พี่มาหลอดผิดหวังนะครับผมก็เป็นดาวที่47นะครับผมแล้วก็เก็บ MVP มาได้ด้วยนะครับผมเป็นไงล่ะมาจ้า ตัวอย่างโหดนะครับเหนือกว่าผู้เล่น 99.9 ของผู้เล่นระดับเดียวกันด้วยโอ้โหมันจะอวยไปไหนเนี่ยเวอร์เกินครับก็คือในเกมนี้เราหยิบมาจ้ามาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแก้ทาง UA หรือว่าต่อกรกับพวกแท้งหรือว่าเพนนะครับเพนนี่คือเราไม่ได้กลัวเลยอย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับสิ่งที่เราจะกลัวเนี่ยคือไวโอเลตนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยชอบไวโอเลตเท่าไหร่เกมนี้ทำ damage ไป30 เปอร์นะครับแล้วก็รับ damage ไป29 เปอร์เลยนะครับรับมากกว่ามาหลอดอีกนะครับผมเรียกว่าแบบยืนเป็นแท้งนะครับผมคือมาจ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนแท้งอีกตัวได้เลยนะครับเพราะว่ามันมี skill sustain เนาะที่มันช่วยฟื้นฟูเลือดได้โหดมากๆนะก็เห็นในคลิปนี้นะครับฟื้นฟูเลือดเป็นพันเลยนะครับยิ่งศัตรูยืนรวมกันเยอะๆนี่มาจ้ายิ่งชอบเลยนะครับผมดูดเลือดแรงมากนะครับแล้วก็เป็น mage อีกหนึ่งตัวที่มี skill การตายเช่น ulti นะครับผมพอจะตายแค่กด ulti มุดหลบนะครับผมแล้วก็ดูดเลือดจาก skill 2นะครับแล้วก็เหมือนฟื้นจากความตายเข้ามาบวกใหม่นะครับมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบ burst ชุดเดียวซัด มาจ้าไม่ตายนะครับผมมันก็จะวนเวียนอยู่ใน fight แบบนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญตัวหนึ่งนะครับผมโอเคก็เอาไว้ไปลองเล่นดูได้นะถ้าเกิดเจอกับ UA เนี่ยเราก็กดมาจ้ามาสู้ได้แต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวของผู้เล่นอีกทีนะครับผมว่าจะรีดประสิทธิภาพของตัวมาจ้าออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทีมนะครับผมจะเล่น support มาจ้าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมมันไม่ใช่แบบหยิบมาจ้ามาแล้วก็จะชนะทุกเกมนะถ้าเกิดเจอกับ UA ผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับผมแค่พูดว่ามาจ้ามันเอาไว้ต่อกรกับ UA ได้ดีนะครับผมในความคิดของผมนะแล้วผมก็เล่นออกมาแล้วมันก็ มันก็ต่อกรได้ดีอ่ะทุกคนยูเฮะมาเล่นยากนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They